ภูทับเบิกหน้าฝนต้องไปเที่ยวไปสัมผัสค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศคือเจอทั้งหมอก เจอทั้งฝนและเจอทั้งหนาว ทริปนี้อีสานแซ่บ Today พาคุณผู้ชมออกเดินทางอีกแล้วค่ะ ทริปนี้จะพาคุณผู้ชมไปพักที่ใจกลางหมอกภูทับเบิกหน้าฝนค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้อีสานแซ่บ Today พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ใจกลางหมอกที่ภูทับเบิกค่ะ วันนี้เราเข้าพักที่ใจกลางหมอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านกันค่ะ มากันเลยค่ะ บ้านข้างในที่เราจองมานะคะ คุณผู้ชมจะเป็นบ้านที่เป็นสไตล์มินิมอลนะคะ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศที่อยู่ใจกลางหมอกค่ะ เข้ามาครั้งแรกนะคะ ด้านนี้จะเป็นโซนที่มีอ่างอาบน้ำค่ะ ที่ใจกลางหมอกนะคะ โดยที่รีสอร์ทก็จะมีสบู่ให้เราตีฟองด้วยนะคะ ตอนนี้เปิดน้ำอยู่ค่ะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ให้สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม เหมือนกับเราอยู่ใจกลางหมอกจริงๆค่ะ แล้วก็จะมีหมอกแล้วก็มีทุ่งกระหล่ำด้วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูที่ดาดฟ้า แต่ก่อนอื่นที่จะไปถึงดาดฟ้า มาดูที่ห้องนอนของที่ใจกลางหมอกกันเลยค่ะ เด้คุณผู้ชมเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศที่ใจกลางหมอกนะคะ ภายในห้องนะคะ ก็จะมีโคมไฟที่สวยน่ารักมากเลยค่ะคุณผู้ชมก็จะมีพัดลม1ตัว แล้วก็จะมีโซฟาให้นะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ด้วย แล้วก็ที่นี่เขามีไวน์ให้1ขวดด้วยนะคะ ทานฟรีค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีที่นอนค่ะ ที่นอนต้องบอกว่าว้าว นุ่มมากเลยค่ะ ที่ใจกลางหมอกค่ะคุณผู้ชมที่นอนคือนุ่มมากๆเลยนะคะ บรรยากาศที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเห็นบรรยากาศหมอกสวยมากเลย ตื่นตอนเช้ามานี่น่าจะสวยมากๆ มีไอ้ตัวนี้ให้ด้วย1ตัวค่ะ แล้วก็จะมีหมอนมา2คนก็ได้หรือว่ามาเป็นหมู่คณะก็ได้นะคะคุณผู้ชมที่ใจกลางหมอกเขาก็จะมีเสริมราคาให้ ราคาเนี้ยก็จะอยู่แต่ละช่วงไม่เหมือนกันนะ ช่วงฤดูหนาวฤดูฝนแล้วก็ฤดูร้อน แต่ว่าช่วงนี้เรามาฤดูฝนราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทค่ะ ส่วนบรรยากาศนะคะ ที่นอนนี่ต้องบอกว่า <laughs> นุ่มมากเลยค่ะ นุ่มมากจริงๆนะคะ ที่ใจกลางหมอกค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศ อยากจะเจอหมอกจริงๆนะคะ ในหน้าฝนก็มาได้เลยนะคะ ห้องก็จะเป็นห้องกระจกนะคะ คุณผู้ชม เป็นห้องกระจก บรรยากาศเป็นหมอกแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมมองมาก็จะเป็นอ่างอาบน้ำเนี่ยค่ะบรรยากาศนี่คือฟินสุดๆเลยค่ะ คุณผู้ชม ที่นี้นะคะเขาให้เราสั่งเป็นหมูกระทะได้นะคะ ก็จะมีชุดหมูกระทะให้กระทะก็จะประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมสั่งได้นะ ประมาณนี้เลย คุณผู้ชม กระดกไวน์เบาๆนะคะ ฟินสุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันค่ะ ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า เป็นห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ห้องน้ำก็กว้างนะคะ ก็มีไม้แขวนให้ด้วย2อันนะคะ อ่างอาบน้ำนะคะ ก็จะมีฝักบัวแบบสองชิ้น 2อันก็จะปรับระดับได้ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องน้ำที่เป็นแยกโซนประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีที่เป็นอ่างล้างหน้าไว้แปรงฟันให้ด้วย ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่คือแบบห้องน้ำนะคะ ส่วนไอ้นั่นเป็นน้ำอุ่นนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเขาใช้แก๊สนะคะ ที่ทำเป็นน้ำอุ่นให้ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันค่ะ ข้างบนนะคะที่ของใจกลางหมอก เดินออกมาตรงนี้อุ้ยชอบบรรยากาศตรงนี้มากเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าที่นี่มันจะเป็นแบบฟิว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  โอ้ย อีกสักครู่เดี๋ยวมาลงอ่างค่ะ อยากเล่นน้ำในอ่างแบบนี้นะคะ เปิดน้ำไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาตีฟองเล่นน้ำกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราเข้าไปดูข้างบนก่อนค่ะ เปิดตัวด้านบนค่ะ ว้าว <laughs> เปิดตัวด้านบนค่ะ นี่คือหมอกของแท้ค่ะ นี่คือหมอกของแท้ นี่คือใจกลางหมอกของแท้เลยนะคะ คุณผู้ชม บรรยากาศนี่คือแบบ เหมือนเรามาอยู่ใจกลางหมอกจริงๆ รายล้อมด้วยทุ่งกล่ำกล่ำกล่ำของหมอกที่มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะตอนนี้ <laughs> แต่ว่าเขาก็เนี่ยมีตาข่ายให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลงมาเล่นตาข่ายกัน ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัย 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 <laughs> แต่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเล่นตาข่ายตรงนี้นะคะ มันก็จะมองเห็นด้านล่างที่เป็นอ่างอาบน้ำอ่ะ แล้วก็บรรยากาศที่แบบว่า เป็นสุดๆเลย นี่ ท่ามกลางไอหมอกที่แบบ สมกับเป็นใจกลางหมอกจริงๆค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศนี่คือดีสุดๆ ฟินสุดๆเลยนะคะ คุณผู้ชมมองไปสิคะ ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เห็นแต่หมอก มันกลับมาอยู่ใจกลางหมอกจริงๆค่ะ โอ้ยเดี๋ยวอีกสักครู่เราไปเล่นน้ำกันนะคะ ที่อ่างอาบน้ำแต่ว่า อากาศตอนนี้ก็ประมาณ 20 องศา 23 องศา แต่ว่ามีหมอกลงเพราะว่าฝนตก คุณผู้ชมคะอีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยากจะมา เจอหมอก ต้องมาหน้าฝนถึงจะได้เจอหมอกของแท้ค่ะ ว้าว